สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ไปขูดหินปูนมานี่ เดี๋ยวผมจะมาบอกเคล็ดลับนะครับผมวิธีการไปขูดหินปูนนะครับว่าก่อนที่มันจะแบบไปขูดอะ เราไม่อยากให้มันเสียวฟันหรือว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็คือวิธีการนะก็คือเราแปรงฟันก่อนนี่ผมใช้ตัวนี้เลยนี่คอลเกต นะครับผมคอลเกตตัวนี้เป็น คอลเกต optic white O2 Aromatic Menthol นะครับผมนี่ ก็แปรงก่อนแปรงเลยก่อนไปทำฟันนะครับผมตัวนี้มันจะช่วยให้เราไม่เสียวฟันด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ฟันเราขาวภายใน 3-7 วันด้วยเดี๋ยวเรามาแปรงกันเลย อันนี้ก็คือไปขูดมาแล้วนะ หลังขูดแล้วก็แปรงเราก็ใช้ทุกวันของเรา แค่นี้ก็พอนะ ฟองมันจะละเอียดมากเลยนะทุกคน มันละเอียดกว่าแบบยาสีฟันทั่วไปอ่ะ มันจะ นุ่มแล้วก็มีความอุ่นนะทุกคน ก็วิธีการดูแลก็ประมาณเนี้ย แปรงฟันก่อนไปทำฟัน แล้วก็ดูแลให้ดี แปรงเช้าแล้วก็ก่อนนอนด้วยนะครับ ถ้าใครอยากได้สินค้านี้ก็ เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้นะครับผมโอเค